เป้าหมายคือเลือดของวีรชนที่มีความเข้มข้นสูง
ก็แปลว่าเธอยังมีชีวิตอยู่งั้นเหรอ
ถ้าตายไปก็รีดเลือดออกมามากขึ้นไม่ได้สิ ไม่รู้หรอกนะว่าทำไมนายถึงไปเล่นบทโรแมนติกกับเจ้าหญิงแบบนั้นได้
ที่จริงก็ไม่ได้เล่นบทโรแมนติกสักหน่อยอะ
รู้อยู่แล้วล่ะ ว่าที่จริงนายคงแบกรับเรื่องที่ใหญ่หลวงเอาไว้กับตัว แต่ว่าช่วยเชื่อใจพวกเรามากกว่านี้เถอะ
เข้าใจแล้วล่ะ
ช่างมันเถอะ ถ้าคดีนี้คลี่คลายแล้ว ช่วยเลี้ยงแมคโดนัลล์ด้วยก็แล้วกัน เพราะนั่นเป็นส่วนของฉัน นายช่วยทำตัวนิ่ง ๆ สักพักนะ ถ้าเตรียมตัวเสร็จเมื่อไหร่จะส่งข่าวให้รู้ ว่าแต่ว่าเจ้าหน้าที่สองคนที่สอบสวนนายนะ
หืม
จัดการให้หายไปก่อนดีไหม
<laughs> ทำไมล่ะ พวกเขาก็แค่ทำงานของตัวเองเท่านั้นเอง ดีไม่ดีคุณจะได้รับรางวัลซะมากกว่านะ
รางวัลสินะ แต่ว่าถ้าเปลี่ยนใจก็บอกได้ เดลต้าก็มาแล้วด้วย